สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดตข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโดยช่องเด็กซ่าแมนยู อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเด็กซ่าด้วยนะครับ เริ่มต้นด้วยข่าว แอนโทนีและซานโชจะต้องพิสูจน์สิ่งที่ป็อกบาและแข้งค่าตัวแพงรายอื่นๆทำไม่ได้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หากมองย้อนไปดูสถิติการใช้จ่ายในตลาดซื้อขายนักเตะรอบหลายปีที่ผ่านมาครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือหนึ่งในสโมสรจากห้าลีกใหญ่ยุโรปที่ถลุงเงินไปมากที่สุดสโมสรหนึ่ง โดยเฉพาะตลาดรอบซัมเมอร์ที่ผ่านมาภายใต้เจ้านายคนใหม่อย่างเอริกเทนฮากพวกเขาทำสถิติใหม่กับการใช้เงินซื้อนักเตะต่อหนึ่งซัมเมอร์ไว้ที่ สองร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์ ตอนนี้แอนโทนีคือนักเตะค่าตัวแพงที่สุดอันดับสองในประวัติศาสตร์ของสโมสร คาเซมิโร่อันดับเจ็ด และลีซันโดรมาร์ติเนสอันดับสิบเอ็ด หากมองเฉพาะในแง่ของการใช้เงินเพื่อการเสริมทีมสองคู่แข่งสำคัญอย่างลิเวอร์พูลและแมนซิตี้ก็ใช้จ่ายไปมากเช่นกันแต่ความแตกต่างระหว่างพวกเขาคือสองทีมดังกล่าวประสบความสำเร็จแล้วอย่างเป็นรูปธรรม บรูโน่อาจจะเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาของยูไนเต็ดที่ได้ตอบแทนสโมสรแล้วอย่างคุ้มค่าจากผลงานของเขาในสนามตลอดที่ผ่านมา แต่ดีลของป็อกบาที่สโมสรจ่ายไป แปดสิบเก้า ล้านปอนด์ซึ่งยังคงเป็นสถิติสูงสุดในประวัติศาสตร์ของสโมสร ถือเป็นความหายนะของยูไนเต็ดในตลาดซื้อขายนักเตะ เพราะแม้เขาสามารถพาฝรั่งเศสถลิงแชมป์ฟุตบอลโลกได้อย่างยิ่งใหญ่ แต่ในฐานะนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เขาแทบไม่มีอะไรให้แฟนผีได้จดจำเลย และจากไปโดยที่สโมสรไม่ได้อะไรกลับคืนมา ต่อมาอีกสองแข้งที่อยู่ในอันดับท็อป สิบ ของแข้งค่าตัวแพงที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรอย่างอังเคลดิมาเรียและลูกากู ก็ถือเป็นอีกหนึ่งความหายนะของทีมเช่นกัน ในรายของลูกากูอาจจะดูไม่แย่นักเมื่อเทียบกับดิมาเรียและป็อกบา เพราะอย่างน้อยตลอด สอง ปีที่เขาอยู่กับสโมสร เขาช่วยทีมทำประตูได้ สี่สิบสอง ลูก ก่อนจะย้ายไปเล่นที่อิตาลีกับงูใหญ่อินเตอร์มิลาน แต่หากกล่าวโดยรวมไม่ว่าทั้งป็อกบาดิมาเรียและลูกากู ถือเป็นความล้มเหลวของสโมสรในการเดินนโยบายกับการซื้อขายนักเตะในตลาด เพราะรวมกัน สาม แข้งนี้ทำให้สโมสรขาดทุนไปแล้วมากถึง หนึ่งร้อยสิบ ล้านปอนด์ นี่จึงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่ของเหล่านักเตะใหม่ที่เพิ่งย้ายมาสวมเครื่องแบบปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดว่า พวกเขาจะซ้ำรอยเดิมกับความล้มเหลวของสโมสรในอดีต หรือพวกเขาจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้ว่าเงินทุกบาทที่สโมสรลงทุนไปนั้นคุ้มค่า แฮร์รี่แม็กไกวร์ที่มีค่าตัวแพงที่สุดเป็นอันดับสาม เป็นอีกหนึ่งแข้งที่ถูกพูดถึงบ่อยมากที่สุดว่ายังทำผลงานได้ห่างไกลมากจากค่าตัวของเขา แปดสิบ ล้านปอนด์ ส่วนอันดับเก้าและสิบ อองโตนี่ มาร์เซียลกับเฟร็ดก็ยังดูไม่เหมือนว่าเป็นนักเตะที่ดีพอหากพิจารณาจากค่าตัวของพวกเขาที่สูงถึง ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับ ต้องยอมรับว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาสโมสรยังไม่ได้ประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน โดยเฉพาะเมื่อพิจารณาจากโทรฟี่แชมป์นักเตะหลายรายที่ถูกซื้อเข้ามาโดยผู้จัดการทีมหลายคนก็พุ่งชนกับความล้มเหลว แน่นอนความกดดันคือหนึ่งในองค์ประกอบของความล้มเหลวดังกล่าว และยิ่งเมื่อพวกเขาต้องเป็นหนึ่งในแข้งที่ต้องแบกค่าตัวที่เป็นสถิติของสโมสรด้วยแล้ว มันจึงยิ่งทำให้แข้งเหล่านั้นต้องแบกรับความกดดันหนักเข้าไปอีก เป็นสองเท่าอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่จากนี้ไปครับหวังว่าทุกอย่างค่อยๆจะถูกเปลี่ยนแปลงไปเพราะเชื่อว่าเอริกเทนฮากคือผู้จัดการทีมที่ใช่สำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด แต่ยังคงพูดอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้จนกว่าเขาจะสามารถพาทีมประสบความสำเร็จได้อย่างเป็นรูปธรรมชัดเจนด้วยถ้วยรางวัล แอนโทนีและซานโช จะเป็นสองแข้งที่อาจจะเป็นกุญแจสำคัญในการพิสูจน์ความล้มเหลวทั้งหมดของสโมสรตลอดที่ผ่านมาว่าสุดท้ายแล้วพวกเขาจะสามารถก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะค่าตัวแพงที่ประสบความสำเร็จในถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดได้หรือไม่ โดยเฉพาะในรายของแอนโทนีเจ้าของค่าตัว แปดสิบห้า ล้านปอนด์ถือเป็นการเดิมพันที่สำคัญของยูไนเต็ดแน่นอนเขามีอนาคตที่สดใสและอยู่บนเส้นทางสู่ความสำเร็จได้ไม่ยาก เมื่อมีผู้จัดการทีมที่มองตาก็รู้ใจอย่างเอริกเทนฮากจะคอยผลักดันเขา ทั้งคู่รู้ถึงคุณภาพของกันและกันเป็นอย่างดีอยู่แล้ว หลังเคยร่วมงานกันมาแล้วเป็นเวลา สอง ปีในกรุงอัมสเตอร์ดัมกับอาแจ็กซ์ ส่วนซานโชที่อยู่กับทีมมาแล้วเป็นเวลากว่า สิบสอง เดือน แม้ยังไม่สามารถบอกได้ว่าเขาคุ้มค่าแล้วกับค่าตัว เจ็ดสิบสาม ล้านปอนด์ที่สโมสรจ่ายไป แต่อย่างน้อยที่สุดมันก็ชัดเจนแล้วว่า เขากำลังทำผลงานได้ดีขึ้นมากภายใต้เอริกเทนฮากเมื่อเทียบกับฤดูกาลก่อน โดยทำไปแล้ว สาม ประตูจาก แปด เกมที่เข้าลงสนาม ที่บอกว่าซานโชและแอนโทนีจะเป็นกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จของทีมในอนาคตนั่นก็เพราะว่า แม้เทนฮากจะมีตัวเลือกในแนวรุกมากมาย แต่ดูเหมือนว่า เมื่อเขาจะต้องเลือกสามประสานในแนวรุกที่ดีที่สุดให้กับทีมของเขา แอนโทนีและซานโชคือ สอง ตัวเลือกแรกที่เขาจะเลือกเพื่อประจำการปีกขวาและซ้ายตามลำดับ นั่นหมายความว่ายูไนเต็ดมีสองแข้งในตำแหน่งปีกที่มีค่าตัวรวมกัน หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ล้านปอนด์เลยทีเดียวครับทั้งคู่อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่ากัน และนั่นอาจจะหมายถึงด้วยว่าแฟนผีจะได้เห็นพวกเขาทั้งคู่ในบทบาทดังกล่าวต่อไปยาวๆในทศวรรษข้างหน้าหรือนานกว่านั้น และในท้ายที่สุดก็อาจจะเป็นพวกเขาสองรายนี้ที่จะเป็นกำลังสำคัญของทีม ในการพาสโมสรคืนสู่จุดสูงสุดที่พวกเขาคุ้นเคยได้อีกครั้งครับ อนาคตอยู่ในมือของพวกนายแล้วล่ะ สู้ๆนะครับ ซานโช แอนโทนี เราเชื่อว่าพวกนายทำได้ จริงหรือมั่วแมนยูไนเต็ดทำช็อกเล็งกระชากดาวยิงพรีเมียร์ลีกเสียบแทนโรนัลโด ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวเล็งคว้าตัวหนึ่งในดาวยิงพรีเมียร์ลีกมาเสริมความเฉียบคมหากว่าคริสเตียโนโรนัลโดอำลาทีมไป ข่าวนี้รายงานมาจากสื่อดังของสเปนครับ อ้างว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าทีมชาติอังกฤษของไก่เดทองท็อตแนมฮอสเปอร์คู่แข่งร่วมลีกมาสู่ถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดหากว่าคริสเตียโนโรนัลโดย้ายทีม เป็นที่เข้าใจกันว่าในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานั้นโรนัลโดวัย สามสิบเจ็ด ปี มีข่าวว่าต้องการจะย้ายออกจากโรงละครแห่งความฝันเพื่อไปหาโอกาสในการลงเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก แต่สุดท้ายด้วยปัจจัยหลาย ๆ อย่างรวมถึงค่าเหนื่อยที่สูงเกินไปทำให้เจ้าตัวยังไม่สามารถย้ายทีมได้ และยังคงอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไป แต่ก็ยังไม่มีความชัดเจนว่าเจ้าตัวจะย้ายออกไปในช่วงตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมหรือช่วงซัมเมอร์ปีหน้าหรือไม่ ทั้งนี้รายงานล่าสุดจากสื่อแดนกระทิงดุระบุว่าโรนัลโดย้ายทีมในอนาคตอันใกล้นี้ และทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็พร้อมที่จะพิจารณาคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาแทนที่เขา แม้จะต้องเจอคู่แข่งอย่างบาเยิร์นมิวนิกก็ตาม โดยเอริก เทนฮากผู้จัดการทีมปีศาจแดงจะได้งบเสริมทัพประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ในช่วงตลาด ซื้อขายนักเตะรอบเดือนมกราคมที่จะถึงนี้ และอาจจะเพิ่มเป็น หนึ่งร้อย ล้านปอนด์ หากว่าโรนัลโดย้ายออกไป สำหรับแฮร์รี่เคนซัดไปแล้ว หก ประตูจากการลงเล่น เก้า นัดรวมทุกรายการให้กับสเปอร์ในฤดูกาลนี้ทำให้จนถึงตอนนี้เขายิงให้สเปอร์ไปแล้วรวม สองร้อยห้าสิบสี่ ประตูจาก สามร้อยเก้าสิบห้า นัด มาข่าวสุดท้ายครับเฟอร์ดินานด์เผย ชื่อคู่แข่งแมนยูที่เซอร์อเล็กเรียกว่าทีมเด็กน้อย ริโอเฟอร์ดินานด์ตำนานปราการหลังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดเผยว่าเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันมักจะเรียกคู่แข่งสำคัญอย่างอาร์เซนอลว่าเป็นแค่ทีมเด็กน้อย แมนยูของเซอร์อเล็กเฟอร์กูสันถือว่ามีอาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์เป็นคู่แข่งในการแย่งชิงความยิ่งใหญ่ในช่วงเปลี่ยนผ่านศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด โดยทั้งสองทีมผลัดการครองตำแหน่งแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นเวลานาน เจ็ด ปีติดต่อกันระหว่างปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ถึงปี สองพันสี่ แต่หลังจากนั้นก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง สวนทางกับอาร์เซนอลที่มีผลงานขึ้นขึ้นลงลงและช่วงหลังทีมของอาร์เซนเวนเกอร์ก็มักจะแพ้ทางทีมของเฟอร์กี้ ซึ่งแมตช์ในความทรงจำก็หนีไม่พ้นเกมเมื่อปี สองพันสิบเอ็ด ที่ปีศาจแดงเปิดบ้านถล่มปืนใหญ่ไปด้วยสกอร์ แปดสอง ซึ่งทางริโอเฟอร์ดินานด์ได้ออกมาย้อนความหลังว่าตอนนั้นสิ่งที่เซอร์อเล็กเฟอร์กูสันพูดถึงอาร์เซนอลในระหว่างการประชุมทีมคือลงไปงัดหน้าพวกนั้นซะพวกเขาไม่ชอบอะไรแบบนี้พวกเขารับมือกับเรื่องแบบนี้ไม่ไหวพวกเขาเป็นแค่ทีมเด็กน้อยเผชิญหน้ากับพวกเขาแล้วพวกเราจะชนะเกมนี้ริโอนายเอาอยู่แน่นอนนายจะเอาชนะพวกนั้นได้อย่างไรก็ตามในยุคปัจจุบันทั้งสองทีมยังรอวันที่จะกลับมาทวงความยิ่งใหญ่อีกครั้งโดยอาร์เซนอล คว้าแชมป์ลีกครั้งสุดท้ายได้เมื่อปี สองพันสี่ ส่วนทางยูไนเต็ดเกิดขึ้นในปี สองพันสิบสาม ซึ่งเป็นฤดูกาลสุดท้ายของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในการคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และทั้งหมดนี้คือข่าวสารกีฬาที่เด็กซ่าแมนยูนำมาฝากกันในวันนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ